ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันในหัวข้อของ ขนาดของยางฝาท้ายเนี่ยต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ดีในรถแต่ละประเภท อันนี้เป็นคำถามที่ผมพบบ่อยมากตอนที่ตอบลูกค้านะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจอย่างเงี้ยต้องให้ความกระจ่างนิดนึงว่ามันมีเทคนิควิธีอย่างง่ายๆ ดังนั้นใครชมคลิปนี้ดูให้จบนะครับ เพราะว่ามันมีเทคนิคอยู่เล็กน้อยเอง แล้วทำให้เราสามารถที่จะไปบอกคนอื่นได้ว่าขนาดยางฝาท้ายที่เหมาะสมใช้เท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรแล้วเราจะรู้ได้ยังไง แล้วเราก็สามารถจะไปบอกขนาดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องวัดรอบๆนะครับ เพราะว่าการวัดรอบๆมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันถูกต้องหรือเปล่า มันผิดหรือเปล่า แต่ถ้าดูคลิปนี้จบก็จะรู้ได้เลยว่ามันไม่ยากนะครับ เราใช้วิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างก่อนเลยนะครับ เป็นตัวรถสวิฟนะครับ เอาล่ะ เรามาดูรถสวิฟกันก่อนนะครับ ตัวรถสวิฟเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย เอาเทคนิคง่ายๆก่อนเลยนะครับ ต้องดูที่ตัวฝาท้ายก่อนนะครับ ตัวฝาท้ายอย่างนี้นะครับ ของรถสวิฟเนี่ย มันจะมีความ กว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าห้า กับ หนึ่งจุดสี่แปดห้า เอาที่มันสูงที่สุดเลยเป็นหลักเลยแล้วกันนะครับ ถ้าตัวที่สูงที่สุดเนี่ยเป็นตัวตั้งไว้ก่อนเลยก็คือ หนึ่งจุดสี่แปดห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ กึ่งกลางตัวนี้เป็นตัวหลัก จากนั้นคูณด้วยสองนะครับ เราคูณด้วยสองเสร็จ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คำตอบที่ออกมา มันก็จะอยู่ประมาณ สี่ เมตรนะครับ อันนี้โดยประมาณคร่าวๆนะครับ เช่นเดียวกัน เราสามารถเอาไปทำกับรถตัวอื่นได้ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ค่อยเผื่อไปอีกนิดนึง ก็จะได้สิ่งที่ถูกต้องและใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้แล้วก็สามารถนำไป ใช้กับรถต่างๆได้นะครับ คราวนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ในส่วนของยางฝาท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง GO Eureka ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชม สิ่งดีๆในครั้งนี้ แล้วเราจะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกสำหรับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ